เคยมีปัญหาในการขายที่บางครั้งเราขายลูกค้าคนหนึ่งได้ดีนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าเราใช้วิธีการขายแบบเดิมเลย แต่ลูกค้าอีกคนนึงเรากลับขายไม่ได้บ้างไหมคะ จริงๆปัญหามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวิธีการขายของเรา แต่มันอาจจะเกี่ยวตั้งแต่เราเลือกใช้วิธีการขายไม่ตรงกับลูกค้าที่อยู่ตรงหน้าเรานั่นเอง เดี๋ยว อี พี นี้พี่ดวงจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีลูกค้าสี่ประเภท เรามีหน้าที่ที่จะต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าลูกค้าที่เรากำลังคุยอยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาเป็นประเภทไหน แล้วเลือกใช้วิธีการปิดการขายหรือว่าวิธีการขายที่มันเหมาะกับเขาเนาะ ลูกค้าไทยแรกนะคะ พี่ดวงเรียกว่าลูกค้าชื่อว่าพี่ลุยแล้วกันเนาะ พี่ลุยเนี่ยวิธีการสังเกตก็คือเขาจะเป็นคนพูดเร็วนะคะ บางครั้งจะเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมานะคะ เขาจะถามเสมอเลยค่ะว่าเรามีอะไร วันนี้ให้รีบพูดมาเลยนะคะ พี่ลุยเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยค่ะ เวลาเขามีค่ามากๆนะคะ ส่วนใหญ่ตัวแทนก็จะเห็นพี่ลุยได้ตามองค์กรที่เป็นผู้บริหารต่างๆนะคะ ก็จะมีไทยนี้ค่อนข้างเยอะ วิธีการรับมือกับพี่ลุยก็คือเราจะต้องเตรียมตัวมาค่อนข้างดีเลยค่ะ เราจะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่เขาต้องการอะไร เขาได้อะไรไม่ได้อะไร บอกเขาชัดเจนนะคะ ยิ่งถ้ามีตารางเปรียบเทียบมาทุกกรมธรรม์อย่างเงี้ยยิ่ง work มากๆ หรือว่าเปรียบไปยันคู่แข่งให้เขาเห็นเลยยิ่งดีมากๆนะคะ อาจจะต้องมีการคุยแบบที่ปรึกษาในตอนช่วงแรก แล้วรีบคุยให้เขาตรงประเด็นที่สุด ไม่ต้องทักทายอะไรเยินเยอะนะคะ อาจจะมีการคุยเปิดใจเบาๆได้นะ นี่คือพี่ลุย เพราะฉะนั้นพี่ลุยเนี่ยเรารับมือโดยการเตรียมตัวมาให้ดี แล้วก็พูดให้ตรงประเด็นนั่นเองนะคะ ลูกค้าคนที่สองเรียกว่าพี่ร่าเริงนะคะ พี่ร่าเริงก็ตามชื่อเลยนะคะ จะคนละขั้วกับพี่ลุย พี่ร่าเริงวิธีการดูแลดูเขาง่ายๆก็คือเขาจะมีความสดใสร่าเริงนะคะ ดูเป็นมิตรนะคะ ดูยิ้มแย้มแจ่มใส แต่จุดที่ต้องระวังในการขายพี่ร่าเริงก็คือเขาจะไม่ชอบคุยเรื่องงาน เพราะฉะนั้นน้องเซลล์ที่ตัวแทนที่เข้าไปขายพี่ร่าเริงนะคะ อาจจะต้องมีการคุยทั่วไปเรื่องสัพเพเหระ แล้วต้องพยายามดึงเขากลับเข้ามาใน agenda ของเราให้ได้นะคะ พี่ร่าเริงจริงๆถามว่าขายง่ายก็ง่ายนะ เขาจะเป็นประเภทที่ถ้ามีคนที่เขารู้จักซื้อหรือมีดาราซื้อหรือว่าเราบอกเขาว่าตัวแบบประกันนี้แบบการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันเป็นที่นิยมมากๆอย่างเงี้ย แล้วเราโชว์ให้เขาเห็นว่ามันมันนิยมจริงๆอะนะคะ เขาก็จะตื่นเต้นแล้วก็สนใจขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นเวลาขายพี่ร่าเริงเนี่ยอาจจะเน้นการคุยเปิดใจแบบสบายๆกันเองนะคะ แล้วก็พยายามดึงพี่ร่าเริงกลับมาที่ agenda เราให้ได้ แล้วก็พี่ร่าเริงจะเลือกดูเฉพาะตัวแบบที่มันขายดีๆนะคะ ที่เขานิยมกัน เขาจะไม่ค่อยกล้าหรือว่าไม่อยากจะไปลองอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุยแบบที่ปรึกษาให้ได้นะคะ แล้วก็ให้รู้ความต้องการพี่ร่าเริงที่แท้จริงให้เร็วที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเวลาพูดเรื่องงานแป๊บเดียวแหละนะคะ และประเภทที่สามค่ะ พี่แสนดี ก็ตามชื่อเลยนะคะ พี่แสนดีก็จะเป็นคนที่พูดจาเรียบร้อยสุภาพ ดูแสนดีกับเราเสมอนะคะ แต่พี่แสนดีนะคะ มีจุดที่ต้องระวังก็คือว่า เราต้องเป็นที่ปรึกษาที่เขารู้สึกว่าเรามาช่วยเขาจริงๆ เราไม่สามารถเป็นนักขายที่เน้นแต่จะมาขายของเขาได้ เพราะเขาไม่ชอบคุยกับคนไม่ดีเลยอะ เขามองหาคนที่มีศีลเสมอเขาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเซลล์น้องตัวแทนนะคะ ที่เข้าไปหาพี่แสนดีเนี่ย จงเข้าไปหาด้วยจิตอันเป็นกุศลนะคะ แล้วก็มี empathy ขั้นสูงเลยนะ เพราะพี่แสนดีจะชอบมากๆนะคะ วิธีการต้องที่ต้องระวังของพี่แสนดีก็คือว่าเขาจะมีความเกรงใจ อาจจะมีการปฏิเสธเราแบบที่ไม่กล้าปฏิเสธเรานะคะ เราก็ควรจะต้องให้พี่แสนดีเนี่ย บอกกับพี่แสนดีว่าพูดกับเราตรงๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียใจนะคะ แสนดีมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นพี่แสนดีจะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ จะว่ายากก็ยาก ถ้าเราขายแบบที่ปรึกษาอย่างเชี่ยวชาญ เชื่อได้เลยว่าพี่แสนดีเนี่ย เขาก็จะชอบเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาถึงลูกค้าประเภทที่สี่นะคะ พี่ดวงให้ชื่อว่าคุณเนียบนะคะ ตามชื่อเลยค่ะ มีความเนียบแล้วก็มีความต้องการซื้อกับคนที่เป็นมืออาชีพเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเป็นนักขายแบบที่ปรึกษาบวกกับความมืออาชีพในรู้ในสิ่งที่เราขายอยู่นะคะ น้องตัวแทนจะเปิดใจพี่เนียบได้ไม่ยากค่ะ ขอแค่เพียงเรามีข้อมูลที่เขาต้องการครบ หรือถ้าเราไม่มีหรือไม่รู้เนี่ยก็บอกพี่เนียบไปตรงๆได้เลยว่า ขอไปเช็คก่อนนะคะ พี่เนียบคือห้ามแถเด็ดขาดนะคะ มันจะเป็นเหมือนการที่เขาบางครั้งเขาเทสเราด้วยซ้ำว่าคนนี้มันรู้จริงไหม เพราะฉะนั้นอันตรายนะคะ พี่เนียบต้องระวังนะคะ และนี่คือลูกค้าทั้งสี่ประเภท ให้เราลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่า เฮ้ย เราทำพลาดอะไรไปก่อนหน้านี้เนี่ย เราวิเคราะห์ได้ไหมว่าเขาเป็นลูกค้าประเภทไหน เรามีการสื่อสารหรือว่าวิธีการนำเสนอของเรามันไม่แมทช์ยังไงนะคะ ลองเอากลับไปวิเคราะห์คร่าวๆดู แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะฝึกวิธีการมาเอาชนะในแต่ละไทป์ยังไง อันนี้เดี๋ยวลองติดตามพี่ดวงไปได้เรื่อยๆ หรือว่ามาเจอกันที่คลาสได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้สวัสดีค่ะ